สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Q Confirm นะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะ เป็นตัวนี้เลยนะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะ บอกเลยวัยรุ่นท่านใดที่หารถใช้ในกรุงเทพนะ หรือออกต่างจังหวัดได้ด้วยตัวนี้เลย บอกเลยเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยแรงมากนะ แล้วตัวนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ เริ่มจากกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะ พร้อมไฟ Full แอล อี ดี แบบ Daytime Running Light นะครับผม พร้อมล้ออัลลอยนะ ขอบ สิบห้า นะครับ เป็นแม็ก Honda เลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาดูตัวโครงสร้างกันเลย โครงสร้างบอกเลยตัวนี้แบบ ใหม่มากเพราะไม่หลักหมื่นเท่านั้นเองนี่ดูเม็ดอาร์คยังเรียงกลมสวยงามอยู่เลยนะครับผมแล้วดูส่วนตัวประตูหลังกันบ้างนะครับ ส่วนประตูหลังก็เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูกันเลย นี่เป็นไงเม็ดอาร์คยังใหม่เลยนะครับกลมๆสวยงาม แล้วที่สำคัญซองเซิงยังไม่ได้แกะเลยนะคันนี้ค่อนข้างใหม่มากและที่สำคัญไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ทรงสปอร์ตนิดนึงนี่เลยเป็น VTEC Turbo นะ ตัวนี้เครื่องแรงแน่นอนนี่ เวลาเราจะเปิดท้ายเราเปิดผ่านกุญแจก็ได้ นี่เปิดง่ายนะครับ ที่เก็บของก็ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีที่เก็บ อ่ายางอะไหล่อะไรให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้บอกเลยใหม่มาก เดี๋ยวพาไปดูภายในรถกันเลยนะครับผม เราก็มาอยู่ภายในรถของเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo กันแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูระบบภายในรถกันเลย ก็คือระบบแรกนี่เลย เราสตาร์ทเนี่ยเราเป็นระบบ push start นะ ไม่ต้องเอากุญแจไขนะ ง่ายๆเลยครับ อันนี้ใช้งานง่ายมาก แล้วดูจอครับ ไมล์ตัวนี้แค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้น ไมล์หมื่นห้าพันนี่เหมือนได้รถมือหนึ่งเลยนะครับผม พร้อมพวงมาลัย multifunction เล่นกับจอได้เลยนะ นี่จอตัวนี้เราทำเพิ่มให้นะ ตอนแรกมาไม่มีนะครับ แล้วทำกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วก็คือใครเพิ่งเริ่มขับรถเนี่ยไม่ต้องห่วงถอยหลังสบายมากมีกล้องถอยหลังให้ แล้วดูระบบปรับอากาศนะครับ มีจอแสดงผลหมดใช้งานง่ายไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังได้หมด แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้มีที่ชาร์จแบต power outlet ให้ด้วย แล้วก็มีที่เก็บแก้วแบบขวดน้ำแก้วน้ำได้เลยตรงนี้ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีระบบ Econ ด้วยคือระบบว่าประหยัดพลังงานให้ด้วยประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้ใหม่มากดูดิซองเขายังไม่ได้แกะเลยนะ ตัวนี้แล้วเบาะนี่ยังไม่ได้แกะเลย แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับห้องผู้โดยสารค่อนข้างนั่งสบายนะครับดูดิกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ใครนั่งออกต่างจังหวัดไกลๆก็ผมก็บอกว่าโอเคเลยตัวนี้ใช้ได้เลยหรือนั่งในกรุงเทพรถติดก็โอเคนะครับไม่เมื่อยแน่นอนนะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูส่วนเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวนี้กันบ้างนะครับ ก่อนไปดูเครื่องยนต์นี่ดูโครงสร้างข้างหน้ารถกันก่อนนี่ บอกเลยรถเนี่ยที่เนี่ยรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูแล้วรูยังกลมคมกริบอยู่เลยครับผม แล้วก็นี่น็อตน็อตเลยน็อตยังเดิมๆไม่มีรอยไขเลยครับผม แล้วก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo ด้วย หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะ แรงแน่นอนถ้าใครชอบแบบเหยียบแล้วติดเท้าเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลย แล้วบอกเลยแรงสูงสุดได้ ร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลยนะครับผมแล้วเติมเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะ ก็ประหยัดน้ำมันไปอีกนะครับ แล้วบอกเลยตอนนี้มีโปรเดือน สิบ อยู่นะ ตอนนี้ออกรถนะ ออกรถแค่ศูนย์บาทขับฟรีเลย เก้าสิบ วัน แล้วก็ฟรีประกันชั้นหนึ่งนะ ฟรีดอกเบี้ย หนึ่ง ปีเต็มๆนะ แล้วบอกเลยราคารถคันนี้ถูกมาก ราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่น เท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจคันนี้นะ จะมาลองขับได้นะที่ pcccar ราชพฤกษ์หรือจะติดต่อผมเนี่ย บอกมาจากคลิปนี้นะ เดี๋ยวมีส่วนลดให้อีกนะครับผม เดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย